ก็ Sirisoft เราเป็นทีมผู้พัฒนาครับ แล้วก็ทีม engineer ครับที่เป็น Specialist มารวมตัวกันครับ แล้วก็พยายามจะ finding หา solution ที่เราอยากทำซอฟต์แวร์ที่มี Quality มีคุณภาพ ออกได้เร็ว แล้วก็ตอบโจทย์กับลูกค้าครับ เราก็เลยรวมตัวกันมาวาง process ที่เป็นเรื่องของ DevOps Culture ในบ้าน รวมถึงมองเรื่องของการพัฒนาวางสถาปัตยกรรมแบบ Microservice หลังจากที่เราได้เรื่องนี้ครับ เราก็เลยรวมตัวกันเชื่อในเรื่องนี้ passion ในเรื่องนี้รวมตัวกันออกมาเปิดบริษัททำเรื่องนี้ครับ จริงในภาพของตลาด IT ในมุมมองของ Sirisoft นะครับ ที่เราเป็น high code แล้วก็ยังโฟกัสว่าเรายังเป็น high code เนี่ยเรามองว่าตลาด IT ในปีถัดไปจะสนุกกว่านี้ครับ จะ complex มากกว่านี้ ทุกคนจะแข่งขันกันทำให้ IT เนี่ยตอบไลฟ์สไตล์ของคนได้มากกว่านี้ integration ระหว่างกันก็จะเยอะกว่านี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพของ Sirisoft เองเรามองว่าเส้นทางข้างหน้ายังค่อนข้างสดใส เพราะว่าทุกคนก็ต้องการของเร็วของง่ายนะครับดูแลง่ายเพื่อไปตอบโจทย์ลูกค้าครับเรามองว่า roadmap ค่อนข้างดีเลยครับสำหรับ Sirisoft
เมื่อเรามีเวลาเท่ากัน ความเร็วคืออาวุธ ที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในโลก Digital Transformation ซึ่งเทคโนโลยีกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของธุรกิจยุคใหม่ เพราะคนที่เร็วกว่าคือผู้ชนะ การพัฒนาระบบและซอฟต์แวร์จึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้คุณก้าวได้เร็วและไปได้ไกลกว่าเดิม เราคือ สิริซอฟต์ผู้ให้บริการด้านนวัตกรรมไอทีที่เต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญในการเป็นที่ปรึกษา ออกแบบ วางกลยุทธ์ พัฒนา Information Technology ให้กับทุกความต้องการของลูกค้า ด้วยแนวทางการทำงานแบบ DevOps ซึ่งเรายึดถือเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง และเราคือหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญไม่กี่รายในประเทศไทย ที่ใช้การพัฒนาระบบหรือซอฟต์แวร์แบบ Microservice ช่วยทำให้การพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อนนั้นเป็นเรื่องง่าย ด้วยแนวคิดการทำงานที่เน้นผลลัพธ์ทางธุรกิจ ลดขั้นตอน เพิ่มความคล่องตัวในการทำงาน เพื่อสร้างผลลัพธ์ให้แก่ลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพที่สุด ควบคู่กับงานบำรุงรักษาระบบที่ครบวงจร เรายังมีบริการให้คำปรึกษาด้านการรักษาความปลอดภัยบนระบบ IT และพัฒนาระบบ Cyber Security ผ่านบริษัทย่อยที่ชื่อ SRS Integration จำกัด จากการเข้าสู่ยุค Digital Transformation ที่ความต้องการด้าน IT ในตลาดเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับเรามีทีมที่สามารถพัฒนาโปรเจกต์ได้หลากหลาย จึงได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทำให้เราสามารถขยายทีมเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด รวมทั้งได้เป็นพันธมิตรกับแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก และวันนี้ สิริซอฟต์คือคำตอบของบริษัทด้านดิจิทัล เราสามารถช่วยให้ลูกค้าพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้ทันต่อความต้องการของผู้บริโภค ชิงส่วนแบ่งการตลาด สร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน โดยทีมผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการอบรมระดับสากล สามารถพัฒนาโปรแกรมด้วยภาษาที่หลากหลาย ตอบสนองได้ทุกความต้องการ เมื่อคุณวางใจมอบไอเดียให้เรา เรามั่นใจว่าคุณจะได้ซอฟต์แวร์ที่ดีที่สุดกลับไป เราจะก้าวไปสู่เป้าหมายในการเป็นบริษัท Information Technology Service ชั้นนำของประเทศไทย สิริซอฟต์พร้อมพาคุณสู่ความสำเร็จ
สวัสดีครับนฤพล กิติสารยมนะครับ ท่ามกลางเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงไป เชื่อว่าหลาย ๆ บริษัทเองก็คงมองหาในส่วนของ ตัวช่วยที่จะมาเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ซึ่งหนึ่งในนั้นเองก็คงจะต้องมองหาที่ปรึกษาที่ดีที่เข้ามาช่วยบริหารจัดการ วันนี้ทางทันหุ้นเองเนี่ย มีน้องใหม่ IPO ป้ายแดงมานำเสนอ นั่นคือบริษัทสิริซอฟต์จำกัดมหาชน หรือชื่อย่อว่า SRS นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางผู้บริหารนะครับ เข้ามาร่วมให้ข้อมูลในครั้งนี้ นั่นคือคุณ
ครับ สวัสดีครับสิริวัฒน์ ธนุรเวทครับเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสิริซอฟต์จำกัดมหาชนครับ
มาเริ่มกันเลยนะครับว่าก่อนอื่นเนี่ยนะมาจะถามในส่วนของว่า จุดเริ่มต้นของธุรกิจในส่วนของสิริซอฟต์เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ครับก็สิริซอฟต์เราเป็นทีมผู้พัฒนาครับแล้วก็ทีม engineer ครับที่เป็น specialist มารวมตัวกันครับแล้วก็ พยายามจะ finding หา solution ที่เราอยากทำซอฟต์แวร์ที่มีคุณภาพมีคุณภาพออกได้เร็วแล้วก็ตอบโจทย์กับลูกค้าครับ เราก็เลยรวมตัวกันมาวาง process ที่เป็นเรื่องของ DevOps Culture ในบ้าน รวมถึงมองเรื่องของการพัฒนาวางสถาปัตยกรรมแบบ Microservice หลังจากที่เราได้เรื่องนี้ครับเราก็เลยรวมตัวกันเชื่อในเรื่องนี้ passion ในเรื่องนี้รวมตัวกันออกมาเปิดบริษัททำเรื่องนี้ครับ
ตัวบริษัทก่อตั้งแต่ปีไหนครับ
2015 ครับ
อย่างปัจจุบันนี้โครงสร้างธุรกิจเรามีในส่วนไหนบ้างครับอยากให้ present นิดนึง
จริงๆโครงสร้างของธุรกิจเราเนี่ยที่เราให้บริการกับลูกค้าครับ main หลักๆเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของการให้บริการครับแล้วก็ให้เป็นคำที่ปรึกษา กับลูกค้าครับก็หลักๆก็คือเราจะให้ framework ที่เป็น culture ที่ชื่อว่า DevOps Culture ที่เราเชื่อมั่นแล้วก็พัฒนาอยู่ในบริษัทนะครับ เป็น template ให้กับลูกค้าไปเลยรวมถึง template framework ทั้งหมด พอเราไปให้ทำให้ลูกค้าของเราครับได้ DevOps Culture เนี่ยลูกค้าก็จะหาทีมพัฒนาเข้าไปต่อครับเราก็จะมีทีมพัฒนาไป develop ให้กับลูกค้าต่อ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของขายซอฟต์แวร์ขายอุปกรณ์ที่มัน ฮาร์ดแวร์อุปกรณ์เชื่อมต่ออะไรเงี้ยครับเข้าไปเพื่อทำให้ DevOps เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ครับจนถึง maintenance ระบบด้วย
ลูกค้าหลักๆของเราตอนนี้เป็น องค์กรลักษณะไหนครับ
จริงๆคือลูกค้าสิริซอฟต์เนี่ยจริงๆเรารับทุกเลเวลเลยเราเริ่มตั้งแต่เลเวลแรกเลยที่เป็นกลุ่มสตาร์ทอัพ
อืม อืม
นะครับที่มี requirement เดินมาหาเราแบบเต็มๆเลยว่าเขาเนี่ย requirement มาเพื่อจะให้เราพัฒนาซอฟต์แวร์ให้มาแต่ไอเดียเลยครับแล้วก็อยากให้ซอฟต์แวร์มันเกิดขึ้นได้จริงสิริซอฟต์ก็จะพัฒนาให้
อืม
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มลูกค้า Enterprise ที่ต้องการซอฟต์แวร์ที่ออกมาได้เร็วมีความเชื่อมต่อ
อืม
ที่ค่อนข้างหลากหลาย complex ต้องการ technical skill เข้าไปบริหารจัดการ อันนี้ครับ Sirisoft เองเราก็เป็นทีม High Code ที่บริหารจัดการให้กับลูกค้าในเรื่องนี้ครับ
จุดแข็งของ Sirisoft เองเนี่ยถ้าเทียบกับในอุตสาหกรรมเรามองว่า มีส่วนไหนบ้างครับ
จริงๆ จุดแข็งของ Sirisoft เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ culture นะครับถ้าเป็นอุตสาหกรรมพัฒนาซอฟต์แวร์เมื่อก่อนนะครับก็จะเป็นภาพที่ dev ตามสั่งเท่านั้น แต่ของ Sirisoft เนี่ยเวลาเรา dev เนี่ยเราจะโฟกัส business ของลูกค้า แล้วก็สามารถทำให้ลูกค้าได้ซอฟต์แวร์ที่เร็ว ยกตัวอย่างเช่นลูกค้ามี 10 ฟีเจอร์เนี่ยฟีเจอร์แรก ๆ เราก็สามารถ grouping ออกให้ลูกค้าไปใช้งานได้ก่อน แล้วค่อย add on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  เปลี่ยนไปลูกค้าบางเจ้าเนี่ยออกฟีเจอร์ใหม่ per อาทิตย์เลยนะครับ เพื่อให้ได้เห็นแอปพลิเคชันใหม่ๆ เดี๋ยวนี้สมัยใหม่ทุกคนก็อยากเล่นแอปพลิเคชันที่มีฟีเจอร์ใหม่ๆเยอะๆใช่ไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ถามในส่วนของภาพของตลาดนิดนึงเพราะว่าเหมือนกับเราเป็นที่ปรึกษาทางด้าน IT อย่างเงี้ย ตลาดในส่วนนี้มีความขนาดมากน้อยแค่ไหนและโอกาสในอนาคตเป็นยังไงครับ
Sirisoft อาจจะเป็นที่ปรึกษาที่เป็นทั้ง 2 แกน
ครับ
อาจจะแตกต่างจากที่ปรึกษาในตลาด แกนแรกเนี่ยคือเราเป็นที่ปรึกษาด้าน IT ที่มีทีม Technical ด้าน Specialist ช่วยลูกค้าในเทอมของ IT อีกแกนหนึ่งเป็นแกนที่เราให้คำปรึกษากับทีมพัฒนาของลูกค้า รวมถึงทีม Business ด้วยให้เขาเห็น goal เดียวกันเป้าเดียวกันเพื่อพัฒนาซอฟต์แวร์ให้ตอบโจทย์ธุรกิจได้ครับพอเรามีทั้ง2 segment เนี่ยครับทำให้ภาพที่มันเกิดขึ้นคือว่าด้วย demand IT ทุกวันนี้ครับลูกค้าทุกๆเจ้าก็อยากได้ซอฟต์แวร์เพื่อให้ซอฟต์แวร์ในองค์กรเนี่ยออกได้เร็วทำงานได้ง่ายขึ้น paperless บ้าง performance บ้าง หรือว่าทำแอปที่แข่งกับคู่แข่งได้นะครับภาพแบบนี้ก็เลยทำให้demand ฝั่งตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมาแบบไม่หยุดเลย ก็เลยทำให้เราสามารถเติบโตใน part นี้ได้ครับ
ถ้าแยกเป็น sector ธุรกิจลูกค้าหลักๆตอนนี้เราอยู่ sector ไหนครับ
หลักๆก็จะเป็น ถ้าใหญ่ๆก็จะเป็นที่ compact ขนาดสูงก็จะเป็นธนาคารครับ
อืม
รองลงมาก็จะเป็นกลุ่ม ที่เป็นกลุ่มสตาร์ทอัพนะครับที่ต้องการแล้วก็เรามี
อือฮึ
segment หนึ่งที่เป็นราชการด้วยครับ government ครับ
แนวทางการ บริหารงานหลังจากนี้ครับเรามองโฟกัสตลาดกลุ่มไหนที่เราจะให้ความสนใจมากขึ้น
จริงๆ key หลักของ Sirisoft ที่เราชอบดูแลลูกค้าที่ทำงานกับเราก่อน
อือฮึ อือฮึ
นะครับจริงๆ คือเราขยายอยู่ตลอดเวลาแล้ว เช่น ลูกค้า Department A ใช้บริการของ Sirisoft Department B ก็จะใช้บริการของ Sirisoft ใช่ครับ Department A ทำได้ดีก็ Department B Department C ต่อไป รวมถึง Department A เองก็จะมีเรื่องของการเพิ่มซอฟต์แวร์ ปรับเปลี่ยนตาม Life Cycle อย่างเงี้ยครับอยู่ตลอดเวลา
อืม
เราก็จะมีทั้งลูกค้าเก่าที่เติบโตไปพร้อมกับเรา
อือฮึ
แล้วก็ลูกค้าที่ขยายอยู่ในฐานลูกค้าเดิมนะครับ
อืม อืม
เช่นเดียวกันครับใน segment ตรงเนี้ยครับเขาก็จะมีbroadcast ไปยังบริษัทถัดไปถัดไปถัดไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเทอมของเราก็คือเราจะขยายจากลูกค้าเก่าจนถึงลูกค้าใหม่แล้วก็เติบโตไปครับ
Contact ขั้นต่ำเราของเรามองยังไงแล้วก็ตัว ต้องบอกเผื่อลูกค้าสนใจนะว่า สเกลการรับงานมูลค่าอย่าง มีขั้นต่ำของเราเองเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง
ถ้าสเกลเนี่ยเรามีตั้งแต่แบบโครงการระดับเล็กหลักแสนนะครับ
อืม อ๋อครับ
จนถึงระดับร้อยล้านก็มีครับ
อืมตลาดหลังจากนี้ที่เรามองคือเรามองโฟกัสกลุ่มลูกค้าไหนที่เป็นโอกาสที่ทำให้เราเติบโตหลังจากนี้ครับ
จริงๆ คือเราไม่ได้โฟกัสว่าเราจะต้องเป็นลูกค้า
อืม
segment ไหน
อืม
เราโฟกัสว่าลูกค้าที่มีไอเดียมาให้เราครับแต่ต้องไฮไลท์นะครับว่าเป็นไอเดียที่มีfeature
อืม
function ที่คิดมาแล้วในระดับหนึ่ง
อืม
ส่วน part IT นะครับเราจัดการให้หมดเลย
อืม
ตั้งแต่รูปแบบการวางโครงสร้างซอฟต์แวร์จนถึงทำซอฟต์แวร์เนี่ยให้มันเกิดขึ้นได้จริงนะครับรวมถึง
อืม
จุดที่เป็นจุดเด่นของเราคือ DevOps Culture part นี้ทั้งหมดเลยครับเรายกให้กับลูกค้าเลยไม่ว่าจะเป็น Source Code Framework เรายกให้กับลูกค้าไปหมดเลย
ฐานลูกค้าเราปัจจุบันเป็นองค์กรในประเทศหรือมีต่างประเทศด้วยครับ
เป็นในประเทศครับ
อืม ถามในส่วนของ performance ช่วงที่ผ่านมานี่อยากให้เล่านิดนึงว่า ผลงานช่วงที่ผ่านมาสัก2-3 ปีย้อนหลังเป็นยังไงบ้างให้นักลงทุนได้เห็นภาพ
อ๋อ ปัจจุบัน CAGR เราอยู่ที่ 137 ครับ ก็ยังมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ
อือฮึ อืมปีนี้ทิศทางมองเป็นยังไงบ้างครับยังโตต่อเนื่องไหมครับ
อ๋อ จริงๆ ทิศทางของเราก็ การเติบโตของสิริซอฟต์ครับ เราค่อนข้างบริหารบริษัทด้วย Data นะครับปกติเวลาบริหารเราก็จะดู
อือฮึ
1 ก็คือจะดู Backlog
อือฮึ
ที่เราต้อง deliver ให้กับลูกค้า ซึ่งอันนี้จริงๆ เรามีค่อนข้างแน่นเลยในระดับหนึ่งนะครับ
อืม
ถัดไปเราก็จะดูในเลเวลของ pipeline แล้วก็เป็นเทรนนะครับ
อือฮึ
ซึ่งในภาพของบริษัทณปีนี้ครับเราคิดว่าไม่มีอะไรน่ากังวลครับ
ฐานที่เห็นพูดในส่วนของ backlog ของเราเองตอนนี้มันมีมูลค่าหรือว่าเป็น contract ยาวมากน้อยแค่ไหนครับ
ส่วนใหญ่ contract จะอยู่ ประมาณ 1-3 ปีนะครับ อันนี้คือ
อืม
contract ที่เป็นกลุ่มที่เป็น maintenance หรือว่าดูแลระบบนะครับแต่ส่วน
อืม อืม
software development ที่แจ้งไปก่อนหน้านะครับว่าเรามีแบบโปรเจกต์หลักแสน
อืม อืม
จนถึงโปรเจกต์หลักร้อยล้านเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เลยครับว่าเล็กกลางใหญ่ แต่ถ้าเกิด Sirisoft happy จริงๆเนี่ยเราชอบทำโปรเจกต์เร็วๆให้ลูกค้าสัก 3-4 เดือนก็ส่งงานแล้วครับ
อืม
ครับ
มุมมองเกี่ยวกับแผนการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนนิดนึงครับว่าตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ความคาดหวังนะครับ
ครับในมุมมองของแผนจดทะเบียนนะครับ ก็คิดว่าเรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะจัดการให้เรียบร้อยภายในปีนี้ครับ
อืมตัวเงินระดมทุนเราโฟกัสจะไปทำในส่วนไหนบ้างครับ
ครับจริงๆหลักๆเลยก็คือจะมาเพิ่มกำลังการผลิตครับให้กับบริษัทนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วในบริษัทเราเนี่ยก็จะ อย่างปีที่แล้วเรามีการ training พนักงาน 2 ครั้งใหญ่ๆนะครับขยายบริษัท 2 ครั้งใหญ่ๆเลยในปีเดียว
อืม
ด้วย demand ของลูกค้าที่เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ เรามองว่าถ้าเกิดเราสามารถปรับบริษัทมีพื้นที่สำนักงานที่ใหญ่ขึ้น
อืม
มีห้องอบรม training พนักงานพร้อมๆกันนะครับในเวลาเดียวกันจัดสักปีละรอบใหญ่ๆเลย
อืม
มันก็จะลด
อืม
bottleneck ในภาพพวกนี้ แล้วก็สามารถทำให้เราป้อน
อืม
IT ดีๆเข้าตลาด หรือทำงานให้กับลูกค้าได้เยอะขึ้น มี efficiency มากขึ้นครับ
ถามถ้าเป็นในส่วนของตัวสเกลนึงครับเดิมนี่ทีมงานอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้ว ไซส์ในความสามารถในการรับแล้วพอหลังจากการได้ระดมทุนแล้วภาพมันจะเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนครับ
ตอนนี้เรามีทีมงาน100กว่าคนเลยนะครับหลักร้อยเลยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ
อืม อืม
ส่วนศักยภาพในการรับเนี่ยหลักๆเนี่ยคือเรา based on Based on ตัว requirement กับ resource ที่เราว่าง
อือฮึ
ที่ Sirisoft เราจะเชื่อว่าถ้าเกิดเรารับงานเนี่ยเราอยากรับงานที่เรา
อืม
deliver ให้กับลูกค้าได้จริง
อืม
นั้นถ้าเกิด resource เต็มเนี่ยบางทีเราอาจจะหยุดมาฟาร์มทีม พัฒนาทีม <laughs> เราค่อยทำเพราะถ้ารับมาเยอะเกินไปสำหรับเราเราก็มองว่าเป็นความเสี่ยงของบริษัทด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ค่อนข้างโฟกัสเรื่องการเติบโตอย่างระมัดระวังครับ
อือฮึ อืม อืม
มากกว่าไปโหนและสร้างความเสี่ยงให้กับบริษัทครับ
ในแง่ของตัวเลข IBDE เป็นไงบ้างครับปัจจุบัน
ครับก็ first half year ของปี 2023 นะครับ เราอยู่ที่ 0.71 ครับ จริงๆ โครงสร้างของ Sirisoft เนี่ยเราอย่างที่แจ้งไปก่อนหน้าครับว่าเราขยายทีมอย่างระมัดระวัง รับลูกค้าอย่างระมัดระวังครับ
อือฮึ อือฮึ
รวมเช่นเดียวกันเราก็ทำธุรกิจแบบระมัดระวังครับเราเปิดบริษัทมาเนี่ยทั้งหมด
อือฮึ
8 ปีครับ เรายังไม่เคยมีหนี้เลย
อืม
ตัวโครงสร้างเนี่ยถ้าจะมีก็จะเป็นกลุ่มที่เราใช้บริการที่เป็น letter of guarantee เพื่อค้ำประกันโครงการ
ครับ
แล้วก็อีกภาพหนึ่งก็คือว่าเรามีปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางบัญชีเป็น TFRS 16 ที่มีเรื่องของการดูแลพวกเรื่องของต้องเปลี่ยนสัญญาเช่านะครับให้มาเป็น
อืม อือฮึ อือฮึ
debt ตามมาตรฐานของบัญชีครับก็เลยทำให้เรามีตัวเลขตัวนี้เพิ่มขึ้นมา
อืม
แต่จริงๆเนี่ยในเทอมของบริษัทเนี่ยเรายังไม่เคยมีหนี้เลยครับ
ถามย้อนไปที่ศักยภาพนี่ครับตอนนี้จำนวนความสามารถหลัง IPO เนี่ยทำให้ขีดความสามารถเรา อัพในการรับงานเพิ่มมากน้อยแค่ไหนให้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับ
จริงๆเราคาดหวังครับว่าเราน่าจะเติมพนักงานเนี่ย
อืม
ที่สามารถทำให้เติบโตได้
อืม
ก็ถ้าดูเป็นสเกลก็รองรับสเกลที่เติบโตจากปีที่ผ่านๆมา แต่หลักๆเนี่ยนาทีนี้คือเราโฟกัสที่จะ
อืม
deliver ทั้งของที่มันอยู่ใน backlog
ครับ
แล้วก็อยู่ที่ forecast pipeline ที่กำลังจะเข้าด้วยครับ
อืม ถามในส่วนของตัวเราเรียกว่า มุมมองเกี่ยวกับตลาดไอทีในอนาคตนิดหนึ่งว่าเรามองว่าตลาดไอทีหลังจากนี้เป็นไงแล้วก็โอกาสของตัว Sirisoft เองเนี่ยเรามองไว้ยังไงบ้างเรามี target ไหมอยากได้เราอยากจะเป็น เบอร์อะไรหรือ market share เท่าไหร่ในตลาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆจริงๆในภาพของตลาด IT ในมุมมองของ Sirisoft นะครับ
อืม
ที่เราเป็น High Code แล้วก็ยังโฟกัสว่าเรายังเป็น High Code เนี่ยเรามองว่าตลาด IT ในปีถัดไปจะสนุกกว่านี้ครับ
อืม
จะ complex มากกว่านี้
อืม
ทุกคนจะแข่งขันกันทำให้ IT เนี่ยตอบไลฟ์สไตล์ของคนได้มากกว่านี้
อืม
Integration ระหว่างกันก็จะเยอะกว่านี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพของ
อืม
Sirisoft เองเรามองว่าเส้นทางข้างหน้ายังค่อนข้างสดใสเพราะว่าทุกคนก็ต้องการของเร็ว
อืม
ของง่ายนะครับดูแลง่ายเพื่อไปตอบโจทย์ลูกค้าครับเรามองว่า
อืม
roadmap ค่อนข้างดีเลยครับสำหรับ Sirisoft
เห็นเหมือนร้านภาครัฐเองจะมีการ transform ในส่วนของตัวเข้าสู่ดิจิทัลมากขึ้นเนี่ยตรงนี้ของเราเองมีการรับงานหรือมองหาโอกาสในการรับงานในส่วนของภาครัฐบ้างไหมครับ
ใช่ครับ จริงๆเนี่ยอย่างที่เล่าไปก่อนหน้าครับเพราะว่าทุกคนพยายามจะ
อือฮึ
transform เพื่อให้ไลฟ์สไตล์ของทุกคนง่ายขึ้น
ครับ อือฮึ
ครับก็จริงๆ Sirisoft เองก็มองเห็นช่องทางนี้เหมือนกันครับแต่อย่างที่แชร์ครับเราก็จะรับงานด้วยความระมัดระวังครับแล้วก็เติบโตไปอย่าง sustainable ครับ
ถามในส่วนของนโยบายปันผลของ Sirisoft นิดหนึ่งว่าเรามีนโยบายปันผลยังไงบ้างครับ
ครับนโยบายปันผลของ Sirisoft คือ 50% ครับ
แล้วในส่วนของ performance ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างอยากให้ฉายภาพนิดนึงครับ
ครับก็ half year ที่ผ่านมานะครับเราก็มีรายได้อยู่ที่ 300 ล้านนะครับ
อืม
แล้วก็ในเทอมของ profit เนี่ยตอนนี้เราทำได้ประมาณ 68% ของปีก่อนหน้าครับอยู่ที่
อืม
47 ล้านครับ
อยากให้ฉายภาพมุมมองในส่วนของหุ้นสิริซอฟต์เนี่ยครับว่าถ้าให้นิยามหุ้นสิริซอฟต์ของเราเองเนี่ยหรือธุรกิจเราเนี่ย เราเป็นธุรกิจที่ อยู่ในลักษณะไหนในสถานะนักลงทุน
ในมุมมองของ Sirisoft เนี่ยอยากให้มองเป็นธุรกิจที่โฟกัสว่า growth แบบ sustainable ครับแล้วก็อยากให้มองหุ้นของ Sirisoft ว่าเราจะเติบโตไปพร้อมๆกันครับ
อยากให้คุณศิริวัฒน์ฝากอะไรถึงนักลงทุนนิดนึงครับ
ครับก็อยากขอเรียนเชิญนักลงทุนนะครับถ้าหากสนใจหุ้นของ Sirisoft นะครับหุ้นที่เป็นทีม High Code เทคโนโลยีนะครับมารวมตัวกันนะครับเพื่อพัฒนาซอฟต์แวร์ดีๆให้กับประเทศนะครับรวมถึงทีมที่มี DevOps Culture ที่ดีนะครับสร้าง culture ที่ดีมี professional culture มี Thai culture ที่พัฒนาซอฟต์แวร์ให้กับลูกค้านะครับ สิรินะครับแปลว่าดีนะครับSRS นะครับเราก็โฟกัสเลยครับว่าเราอยากมี Good ซอฟต์แวร์นะครับทำซอฟต์แวร์ดีๆให้กับลูกค้าครับมี Good Return นะครับมี Return ดีๆให้กับนักลงทุนครับรวมถึงมี Good Service ครับให้บริการดีๆให้กับลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจเราครับ
ยังไงวันนี้ทางทีมงานทันหุ้นขอขอบคุณคุณศิริวัฒน์มากเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ จบไปกันแล้วนะครับกับในส่วนของ IPO น้องใหม่ตัวสิริซอฟต์ และในโอกาสหน้าคงต้องฝากให้นักลงทุนมาช่วยติดตามกันว่า IPO น้องใหม่ป้ายแดงตัวต่อไปจะเป็นอย่างไร ยังไงวันนี้คงต้องกล่าวคำอำลาแล้วก็สวัสดีครับ